วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับมารู้จักกับเจ้ากบ Black Rain Frog ปัจจุบันเนี่ยนะครับกบสายพันธุ์นี้เนี่ยน่าสงสารมากเลยนะครับเพราะว่ากบสายพันธุ์นี้เนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์เข้าเต็มทีแล้วสาเหตุก็เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าและก็สภาพแวดล้อมของอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เจ้ากบสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆไม่มีให้เห็นในประเทศไทยหรอกนะครับเพียงแต่ว่าคนไทยเนี่ยจะชอบไปตั้งฉายาให้เขาว่าฝนดำแห่งแอฟริกาซึ่งถูกจัดอยู่ในวงอึ่งอ่างนะครับผมค้นพบได้ที่แถบแอฟริกาใต้เท่านั้น ลักษณะพิเศษของเจ้ากบ Black Rain Frog เนี่ยนะเพื่อนๆตามลำตัวก็จะมีผิวขรุขระนะครับไม่เรียบและชอบทำหน้าตาบึ้งตึงคิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่ากลิ่นตัวของพี่แกนี่เหม็นมากๆเลยเด้อเพื่อนๆนะเขาเนี่ยนะครับจะอาศัยอยู่ตามหลุมต่างๆ หรืออาจจะเป็นหลุมที่พี่เขาเนี่ยนะครับขุดเองนะครับความลึกประมาณ15เซนติเมตรและเมื่อพี่แกเนี่ยนะรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยเมื่อใดนะครับหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีภัยคุกคามเจ้ากบตัวนี้ก็มักจะพองตัวให้ใหญ่ให้ดูน่าเกรงขามมากขึ้นส่วนนิสัยของพี่แกเนี่ยนะจะตรงข้ามกับรูปร่างแกมากเลยนะครับเพราะมันเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวอ้าวเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวนะครับผมตัวผู้เนี่ยจะชอบเอาใจตัวเมียอุ้ยเหมือนกูเลย <laughs> ตัวผู้เนี่ยนะครับจะชอบเอาใจตัวเมียแล้วก็ออกไปหาอาหารปกป้องครอบครัวนะครับในเวลาที่มีภัยนี้ตัวอย่างที่ดีนะครับคนดูไว้นั่นนั้นๆแต่ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่ากบสายพันธุ์นี้เนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์เข้าเต็มทีแล้วนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเหตุนี่เกิดจากการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าของมนุษย์นะครับแล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์เหมือนกันนะครับฟังแล้วก็ดูน่าเศร้าใช่ไหมล่ะครับก็หวังว่าเจ้ากบ Black Rain Frog เนี่ยนะครับจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไปถึงอนาคตอีก100ปีอีก200ปีข้างหน้านะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นละเนาะไม่อยากจะให้กบสายพันธุ์ดีๆอย่างนี้นี่ต้อง เสียบรรยากาศหมดเลยกูอ่ะยังไงก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยละกันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เกมด้วยเด้อสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผม